สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมสู่ช่องพระเครื่องดวงดี99นะคะ วันนี้ก็มีพระสวยๆมาแบ่งปันอีกเช่นเคยเลยในราคาพิเศษเหมือนเดิมค่ะ ที่รายการละ200บาท2องค์300เท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะค่าจัดส่งเหมือนเดิมนะคะ เก็บเงินปลายทางจะมีค่าจัดส่ง50บาท แต่ถ้าพี่ๆโอนนะคะ น้องจัดส่งให้ฟรีตลอดสายเลยนะพี่ๆนะ ช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้เลยค่ะ ยังคงเป็นช่องทางเดิมเบอร์เดิมลายเดิมเลยนะคะ 0916967427 เบอร์โทรเบอร์นี้ ขออภัยค่ะ เบอร์โทรเบอร์นี้นะคะ พี่ๆสามารถโทรกันเข้ามาหรือว่าจะแอดผ่าน ID Line มาก็ได้เลยนะคะ ถ้าอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมยังไงก็ต้องแอด ID Line มาเป็นเพื่อนกับน้องนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มรับชมรายการแรกกันเลยค่ะพี่ๆรายการที่1ค่ะพี่ๆค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม ไปพร้อมรูปถ่ายนะคะ อันนี้ไปเป็นเลี่ยมตลับให้แบบนี้นะคะ รายการนี้รายการที่1จ้ะพี่ๆจ๋าชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็ลองพิจารณาดูค่ะพี่ๆค่ะนี่200บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่2ค่ะพี่ๆค่ะจะเป็นรายการนี้เลย เป็นเต่าหลวงปู่หลิวค่ะ รุ่นปลดหนี้ค่ะสวยๆเลยค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่2ค่ะพี่ๆจ๋านี่เลยชื่นชอบยังไงก็ลองพิจารณาดูก่อนได้เลยนะคะ ถ้าชื่นชอบก็โทรกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะเข้ามาพูดคุยสอบถามกันก่อนได้เลยนะคะ ฝากพี่ๆรับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะเอ็นดูช่องของน้องหน่อยนะรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่3ค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้เลย เป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่ค่ะพี่ๆรายการที่3นะคะ200บาท2องค์300เท่านั้นค่ะพี่ๆถ้ารับคู่ก็เป็นโปรโมชั่นให้ไปเลยนะคะพี่ๆค่ะนี่สวยๆเลยนะ ชื่นชอบยังไงก็ลองพิจารณาดูนะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่4ค่ะ นี่เลยจะเป็นฤาษีแกะนะคะพี่ๆค่ะไม่แน่ใจว่าแกะมาจากอะไรแต่ว่าสวยค่ะพี่ๆค่ะนี่แกะสวยเลยนะ รายการนี้รายการที่4ค่ะพี่ๆค่ะนี่เลยสวยๆเลยนะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่5จ้ะนี่เลยเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่5นะคะชื่นชอบสนใจยังไงก็ลองพิจารณาดูนะพี่นะรายการที่5ค่ะเป็นพิมพ์นิยมด้วยนะพี่นะสวยๆเลย ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆค่ะถ้าชื่นชอบยังไงนะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปจะเป็นรายการที่6นะคะพี่ๆค่ะนี่เลย เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบค่ะพี่ๆวัดชนแดนนี่สวยๆเลยนะ พิมพ์เก่าๆสวยๆพี่ๆรับชมพิจารณาดูก่อนชื่นชอบยังไงก็ ติดต่อสอบถามมาได้ที่ช่องทางการติดต่อของน้องได้เลยค่ะรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่7ค่ะพี่ๆค่ะรูปถ่ายแม่ชีบุญเรือนค่ะเลี่ยมอยู่ในกรอบอย่างดีเลยนะพี่นะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่7นะคะพี่ๆค่ะรายการต่อไปเป็นรายการที่8ค่ะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะนี่รายการนี้เลยรายการที่8ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงพี่ๆติดต่อสอบถามมาได้เลยที่ช่องทางการติดต่อของน้องนะ เหรียญสวยๆเลยนะคะพี่ๆจ๋านี่ลองเปิดใจรับชมกันดูก่อนนะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่9จ้ะพี่ๆจ๋าเป็นเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชสวยๆเลยค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่9นะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงพี่ๆพิจารณาแล้วติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะพูดคุยกับน้องก่อนได้สามารถโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้จ้ะพี่ๆจ๋าไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่10ค่ะพี่ๆเป็นพระศรีวลีหลวงพ่อกวยเป็นหลังสิงห์นะคะพี่ค่ะรายการนี้นะนี่สวยๆเลยรายการนี้รายการที่10ค่ะนี่สวยงามมากๆเลยเป็นพิมพ์เก่าๆสวยๆเลยค่ะพี่ค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่11ค่ะพี่ๆจ๋ารายการนี้เลยรูปถ่ายหลวงพ่อเดิมนะคะวัดหนองโคนี่นะสวยๆเลยจะเลี่ยมกรอบไปให้อย่างดีเลยค่ะพี่จ๋ารายการนี้รายการที่11นะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นลูกอมหลวงปู่ยิ้มนะคะรายการนี้ค่ะพี่ๆขานี่เลยเก่าๆสวยๆเลยปิดทองให้ด้วยนะคะรายการที่12จ้ะพี่ๆจ๋า200 บาท2องค์300เท่านั้นนะพี่ๆลองรับชมพิจารณาดูได้เลยนะคะฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการนี้เลยค่ะรายการที่13ค่ะพี่ๆค่ะจะเป็นนางพญาอกนูนนี่เลยนะเนื้อสวยๆเลยค่ะพี่ๆรายการนี้รายการที่13นะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงพี่ๆโทรกันเข้ามาได้เลยที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้เลยไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่14ค่ะพี่ๆจ๋ารายการนี้ จะเป็นหลวงพ่อปานขี่นกนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้นะนี่สวยงามเลยเป็นเนื้อเก่าๆสวยๆพี่ๆรับชมดูถ้าดูไม่ทันยังไงขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะรายการนี้รายการที่14นะคะพี่ๆค่ะนี่เลยไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่15จากพี่ๆจ๋านี่เลยเป็นกิ่งไพลีพินาสวยๆนะคะพี่จ๋าองค์เล็กๆสวยๆนะคะรายการนี้นะรายการที่15ค่ะรับชมพิจารณาดูชื่นชอบยังไงพี่ๆติดต่อสอบถามกันเข้ามาดูได้เลยนะคะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่16จากพี่ๆจ๋าเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนี่เลยเป็นเหรียญเก่าๆสวยๆนะคะเลี่ยมจับขอบพลาสติกไปให้จากพี่ๆจ๋ารายการนี้เป็นรายการที่16นะคะพี่ๆรับชมดูนะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่17ค่ะ เป็นรายการนี้เลยค่ะพี่ค่ะเป็นเหรียญใบพุทราหลวงพ่อเงินนะคะรายการนี้รายการที่17นะพี่ๆนะนี่สวยๆเลยค่ะเก่าๆสวยๆนะพี่นะรับชมกันดูชื่นชอบสนใจยังไงพี่ๆติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะรายการนี้รายการที่17นะไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่18ค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้เลยเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่ๆพิมพ์สวยๆเลยค่ะพี่ๆจ๋านี่เลยรับชมดูนะนี่ สวยงามเลยรายการนี้รายการที่18นะคะพี่ๆค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่19จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะพี่ๆค่ะรายการนี้นะนี่เลย สวยงามมากๆเลยนะคะพี่ๆจ๋ารับชมพิจารณาดูชื่นชอบยังไงก็ติดต่อสอบถามมากันได้เลยนะพี่นะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่20ค่ะพี่ๆค่ะจะเป็น เหรียญ25ศตวรรษนะคะพี่ๆค่ะนี่สวยๆเลยนะพี่นะรายการนี้รายการที่20นะคะ200บาท2องค์300เท่านั้นนะคะพี่ๆค่ะรับชมกันดูพิจารณาดูได้เลยไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่21ค่ะพี่ๆจ๋าเป็นเหรียญเป็นล็อกเก็ตอาแปะลงสีนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่21นะเลี่ยมไปให้ยังหนาเลยด้านหลังคือสวยงามมากๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ200บาท2องค์300เท่านั้นนะคะพี่ๆค่ะค่าจะส่งปลายทาง50บาทนะจ๊ะสะดวกโอนจะส่งฟรีค่ะรายการต่อไปรายการที่22ค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะพี่นะรายการนี้รายการที่22นะคะนี่เลยนะพี่นะรับชมกันดูเป็นเหรียญฉลุสวยๆนะคะเลี่ยมจับขอบไปให้ด้วยนะพี่นะสวยงามมากๆเลยค่ะพี่จ๋าไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่23ค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะพี่จ๋านี่เลยนะสวยงามเลยเลี่ยมอยู่ในกรอบพลาสติกอย่างดีเลยรายการนี้รายการที่23นะคะพี่ๆด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆจ๋า ไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่24ค่ะพี่ๆนี้เลยจะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะรายการนี้รายการที่24นะนี่เลยเป็นจอบเล็กสวยๆค่ะพี่จ๋ารายการที่24สวยงามมากๆเลยด้านหลัง ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะพี่จ๋าจะเป็นรายการที่25ค่ะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่รอดนะคะรายการนี้นะรายการที่25นะคะพี่ค่ะเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าๆสวยๆค่ะพี่ๆรับชมกันดูชื่นชอบรายการไหนนะคะระบุ EP ระบุหมายเลขรายการมาให้น้องด้วยนะพี่นะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่26ค่ะพี่ค่ะเป็นเหรียญสะสมเหรียญรัชกาลที่5นะคะนี่พี่ๆนะสวยงามมากๆเลยถ้าชื่นชอบยังไงก็ลองพิจารณาดูติดต่อสอบถามมากันได้ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะพี่ๆจ๋าไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะพี่ๆเป็นรายการที่27ค่ะพี่ๆจ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะพี่นะเหรียญสวยๆเลยค่ะพี่ๆรับชมพิจารณาดูได้เลยชื่นชอบยังไงก็โทรกันเข้ามาได้เลยนะรายการนี้รายการที่27นะคะพี่คะไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่28ค่ะ เป็นเหรียญปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะวัดเครือวันค่ะพี่ๆรายการนี้รายการที่28นะคะชื่นชอบสนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะพี่ๆค่ะนี้เลยรายการนี้รายการที่28นะรายการต่อไปรายการที่29ค่ะพี่ๆค่ะจะเป็นนางพญานะอกนูนค่ะพี่ๆนี่เลยสวยๆเลยค่ะเนื้อเก่าๆสวยๆพี่ๆรับชมกันดูชื่นชอบยังไงก็สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะรายการนี้รายการที่29นะคะไปกันต่อที่รายการสุดท้ายของ EP นี้ค่ะจะเป็นรายการที่30นะพี่ๆนะ นี่เลยจะเป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งนะคะ วัดท่ากระบือเป็นหน้ากากทองสวยๆรายการที่30ค่ะพี่ๆนี่เลยสวยงามมากๆเลยชื่นชอบสนใจถูกใจรายการไหนนะคะ ก็ช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะเบอร์เดิมเลย 0916967427 สามารถแอดผ่าน ID Line มาได้เลยนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของน้องไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ